เด็กที่เคยดูแลนะคะ จะอยู่ในช่วงอายุประมาณ สองถึงสี่ ขวบค่ะ และเป็นเด็กโตอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปีค่ะ จากประสบการณ์ที่เคยดูแลเด็กเล็กมานะคะ น้องจำเป็นต้องเรียน Phonics ค่ะ เพราะว่าก็เหมือนไทยเลยค่ะ ที่ต้องเรียนรู้ตัวพยัญชนะภาษาไทยก่อน เพื่อที่จะได้เรียนรู้หลักการออกเสียงและนำไปสู่การอ่านคำศัพท์ต่างๆ ที่ถูกต้องและออกเสียงได้อย่างชัดเจนค่ะ ตามประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ทั้งสองอย่างถือว่ามีความสำคัญพอๆกันเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่นู่นแล้วผู้ปกครองจะเน้นการสนทนาก่อนค่ะ เอ่อ เพราะว่าน้องยังเล็กใช่ไหมคะ อาจจะยังอ่านไม่ค่อยได้ จึงต้องเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐาน ผ่านการสนทนากับผู้ปกครองหรือว่าคนรอบข้างก่อนค่ะ น้องจะได้ฟังคำศัพท์ต่างๆ และได้ซึมซับ สามารถพูดตามออกมาได้ถูกต้องค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นให้น้องเข้าใจว่าอะไรคืออะไรก่อนค่ะ อย่างเช่นคำว่ากินใช่ไหมคะ น้องอาจจะยังไม่รู้ว่ากินเนี่ยเขียนยังไง แต่น้องเข้าใจว่ากินคืออะไรประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่น้องได้ฝึกการอ่านออกเสียงจนคล่อง จะทำให้น้องสามารถเรียนรู้วิธีการผสมคำ และสามารถอ่านคำศัพท์ต่างๆเองได้ถูกต้องค่ะ